ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ต้องอยากจะเตือนว่าช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องการงานพอสมควร การงานของคุณอาจจะมีช่วงพลิกผัน อาจจะยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจคุณมากนัก คุณอาจจะมีโครงการใหม่ๆ หรือมีการเดินทางที่เกี่ยวกับงานค่อนข้างมาก ช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการโยนความผิดหรือคุณจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการงานให้กับบุคคลอื่น โดยที่คุณนั้นอาจจะไม่ค่อยเต็มใจมากนัก แล้วช่วงนี้การงานของคุณนั้นอาจจะเกิดความผิดพลาดได้บ่อย ก็ขอให้คุณระมัดระวัง หรืออย่าใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน อย่าเพิ่งลงทุนอะไรในช่วงปักแรกนี้ ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือคุณจะต้องระมัดระวังคือการโยนความผิด ซึ่งคุณอาจจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำเกี่ยวเรื่องของการงานดังนั้นขอให้คุณมีสติและคุณมีความตั้งใจในเรื่องของการทำงาน วางแผนการทำงานให้ดี ตั้งใจการทำงานให้ดี ระมัดระวังในข้อผิดพลาด อะไรที่ไม่ไว้วางใจก็ขอให้คุณได้ลงไปดู ก็จะช่วยลดความผิดพลาดและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับงานในช่วงนี้ได้เป็นอันมาก ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะต้องหมุนเงินกันพอสมควร คุณอาจจะมีการซื้อของหรืออาจจะมีการซื้อของขวัญของรางวัลให้กับตัวเองและกับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนใกล้ชิด ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะอิ่มหนำสำราญใช้เงินไปกับการเที่ยวเตะซื้อของซื้อความสุขให้กับตัวเองค่อนข้างมาก ก็อยากให้คุณประหยัดหรือให้คุณวางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆ ไม่อย่างนั้นเสียการเงินของคุณก็จะค่อนข้างรั่วไหลหรือมีปัญหาขึ้นได้ แต่ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอยากซื้ออยากเที่ยวอยากใช้ของมากพอสมควร ซึ่งคุณนั้นก็ยังมีความสามารถที่จะหาเงินเข้ามาได้แต่ก็ขอให้คุณได้ใช้เงินอย่างระมัดระวัง การเงินของคุณนั้นก็จะไม่มีปัญหาหรือไม่สร้างสิ่งที่จะทำให้คุณปวดหัวได้ในอนาคต ทางด้านของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาหาคุณค่อนข้างเยอะ แต่คุณก็อาจจะเลือกไม่ถูกว่าใครที่จะเหมาะสมกับคุณ ช่วงนี้คุณมีความมั่นใจในตนเองพอสมควร หรือจะมีคนคอยจ้องมองคุณ หรือเห็นคุณค่าของคุณค่อนข้างมาก ช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ไปไหนมาไหนก็มีคนแต่จับจ้อง หรืออยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ ยังไงเสีย การที่เข้ามาหลายคนก็อาจจะทำให้คุณนั้นลังเลหรือไม่แน่ใจ สิ่งที่ดีที่สุดของคุณก็คือการใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจ ก็จะทำให้รู้จักว่าคนคนนั้นเขาเหมาะสมกับคุณมากน้อยเพียงใด อย่าเพิ่งใจร้อนในการตัดสินใจในช่วงนี้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีพิจิกในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคม ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอึดอัดกับคู่ของคุณพอสมควร คุณรู้สึกว่าไม่ว่าตัวคุณหรือเขาอาจจะมีความกดดันที่เกี่ยวกับในเรื่องของการสายสัมพันธ์ในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับคู่ของคุณมากเลยทีเดียว ช่วงนี้คุณอาจจะโดนจับจ้องจับผิด หรือคุณอาจจะไปจ้องจับผิดคู่ของคุณก็อาจเป็นไปได้ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คุณหรือคู่ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ เขาให้คนอื่นเข้ามาสนอกสนใจ อาจทำให้เกิดการหึงหวงก็อาจเป็นไปได้ รวมถึงก็อาจจะมีการหึงหวงกันเอง ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกกดดัน ไม่เป็นตัวของตัวเอง ก็อยากให้คุณนั้นผ่อนคลาย อย่าจับผิดหรือจ้องเพ่งเล็งในสิ่งที่หวาดระแวงมากเกินไป อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณสั่นคลอนได้ หากคุณปรับและให้เวลาแก่กันให้มากขึ้น และคุยกันมากขึ้น ก็จะช่วยบรรเทาและผ่อนปลนทำให้คุณนั้นมีความสุขสดชื่นสมหวังระหว่างคุณกับคู่ของคุณกลับคืนมาได้อย่างไม่ยากเย็น และคุณก็จะมีความสุขกับคู่ของคุณในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกัน